สวัสดีเช้าอีกวันหนึ่งค่ะ วันนี้เป็นวันพุธ เป็นวันที่ลุงฉาจะต้องมารับไปกินอาหารนอกบ้านกันนะคะ แต่ปรากฏว่ามี เอ่อพยาบาลโทรมาว่า วันนี้จะมาถึงที่บ้านประมาณคือไม่เกินสองโมงครึ่ง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลุงก็จะมาอยู่เป็นเพื่อน เดี๋ยวดูซิว่าลุงจะหิ้วอะไรมาบ้าง มาแล้วค่ะ วันนี้ลุงฉามาอยู่เป็นเพื่อนเพราะว่าจะมีพยาบาลมาดูแลยาย ลุงกลัวว่าป้าจะพูดไม่รู้เรื่องมาช่วยค่ะมาช่วย วันนี้จะไปตีกอล์ฟหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะไปไหม
ไปแต่รอดูว่าเสร็จกี่โมงไม่รู้
อ๋อนึกว่าจะบอกว่าไม่ไป
ถ้ามันเสร็จสายหรือเย็นนี้ต้องมากินข้าว
ใช่แล้ว เดี๋ยวเย็นนี้ต้องออกไปกินข้าวข้างนอกกันดูซิว่าวันนี้เราจะกินอะไรกันเนาะลุงรอไม่ไหวออกไปแล้วเพื่อนโทรมาตามค่ะหวังว่าพยาบาลคงจะมาสองโมงครึ่งถ้ามาก่อนหน้านั้นก็คงไม่ทันค่ะ เดี๋ยวป้าหาเรื่องไปทำข้างนอกก่อนถึงเวลาออกไปลุยข้างนอกค่ะ หาเรื่องทำต้องใส่หมวกหน่อย โอเคดูซิวันนี้จะไปทำอะไรกัน ใบไม้ดูสิฮะฝุ่นเยอะมากเลยแล้วมันดูไม่สวยอ่ะเดี๋ยวป้าจะล้างเอาฝุ่นออกเมื่อวานป้าออกมาลุยทำตรงนี้ค่ะรกมากเลยนะแล้วก็ตรงนู้นตัดต้นโรสแมรี่ตัดออกทำใหม่หมดคิดว่าคนสวนจะมาเมื่อวานปรากฏว่าไม่มาอู้อากาศดีแฮะไม่ร้อนเลยอากาศไม่ร้อนเลยค่ะสายยางอันนี้มันไม่มีหัวนะคะเออป้าให้เจ้านายออเดอร์มาให้แล้วเดี๋ยวเอามาใส่ค่ะนี่แหละค่ะแล้วป้าก็ได้หัวฉีดต้นไม้อันใหม่มาค่ะอันนี้ก็หัวใหม่เพิ่งเอามาใส่เมื่อกี้ตอนที่ป้ามาอยู่ใหม่ๆเนี่ยสายยางทุกสายมีหัวหมดเลยอยู่ไปอยู่ไปไม่รู้หายไปไหนหมดมัวแต่ออกมาอยู่ข้างนอกไม่รู้ยายหายไปไหนมองตรงกระจกนะหายไปไหนอ๋อมายืนอยู่ตรงนี้เองหายแด่เขียวแล้วยังเห็นไหมเขียวแล้วลุงกลับมาเห็นป้าทำอยู่นี่มาช่วยเลย <laughs> ดีมาก มุมนี้ค่อยดูเขียวหน่อยค่ะ ไม่อย่างนั้นเห็นเหลืองนะคะ ดูแบบไม่สดชื่นเลย ตอนนี้โอเคละ ไม่ได้ทำบ้านตัวเองมาทำบ้านยายก็ยังดีเนาะ แต่ปกติก็เป็นอย่างนี้ค่ะ ป้าจะออกมาทำตรงนี้นะ แล้วก็ไอ้ตรงตรงเนี้ยป้าเป็นคนตัดหมดเลย ให้คนสวนตัดแล้วไม่ถูกใจจะเป็นคนตัดเอง อยู่มาสามปีก็ทำแบบนี้สามปีค่ะ ตอนนี้หยุดทำแล้วค่ะ นั่งพักก่อน รอเวลาที่จะออกไปกินมื้อเย็นกันค่ะ ไปดีกว่าได้เวลามื้อเย็นแล้ว ไปได้
คอสโก้ไงไส้กรอก
อ๋อ มา Costco ค่ะ มาซื้อไส้กรอก ถึงแล้วถึง Costco แล้ว โอ้โห คนเยอะแบบนี้เลย ตายละ
เข้าไม่เข้า
ไม่เข้าอ่ะ
เข้าเข้า
เขาไม่เข้าแล้วด้วยหรอก น่ากลัว มาแล้วค่ะ ขนมาเยอะเลย หอบมาอย่างนี้เลยนี่ อะไรบ้างก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด ให้ดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง
Chicken bread
Chicken bread อันนี้ข้างในเป็นไส้ไก่นะคะ อ่ะฉีกมาแล้ว ข้างในเป็นไส้ไก่ มีไก่ มีเบคอน แล้วก็ชีสอยู่ข้างในค่ะ แล้วก็ฮอทดอกอยู่ในนี้ ให้ถือกันเลยแบบนี้แหละ ของป้าเป็นฮอทดอกนะ
บ้านนี้ป่ะ
อืม
อร่อย
ฮอทดอกอร่อย อุ๊ย หลุดหมดเลย ยายเคี้ยวอย่างอร่อยเลยนะ
มีคนมาถ่าย
อืม
ฮอน
ก็สนามนี่สวยมาก
บิ๊กฮอน
อืม ลุงซื้อพิซซ่าอันใหญ่มาสองอันค่ะ มีอันนี้แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออันนี้ค่ะ อุ้ย อ่ะ กินยังไงกินขี้โกงกินตรงกลางก่อนเลย ต้องพับนี้ อืมแม่กะ อื้อหือเคี้ยวกรอบเลยนะ หวานน้ำลายยืดเลย หมดท่าเลย พอละคนกัดมั่ง พิซซ่า Costco เขาจะใหญ่แบบนี้นะ อืม อืม มีอีกอย่างหนึ่งคือชูโร่ ยาวเลย จะกินยังไง ทั้งของข้าวของหวาน
All the way along that mountain and coming back here playing. <laughs>
ชูโร่ที่นี่อันเท่าไหร่นะ
Ninety-nine cents.
เก้าสิบเก้า เซนต์ถ้าไปดิสนีย์แลนด์อ่ะ เจ็ดเหรียญเหรอ
Mm-hmm.
ดิสนีย์แลนด์เจ็ดเหรียญหรือสามเหรียญจำไม่ได้เนาะ รู้ว่าแพงมากที่ดิสนีย์แลนด์
Disney World. ดิสนีย์แลนด์ไม่เคยกิน
พอ อีกอย่างหนึ่งโยเกิร์ต กินได้ อืม พอจบคลิปแล้วคลิปนี้ยาวแล้ว โอเคค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย